สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเรื่องราวใน story ของโลกของลูกหนังนะครับเล่าสู่ฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับเหมือนพี่เล่าให้น้องน้องเล่าให้พี่เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังนะครับเป็นประจำแบบนี้ครับพยายามจะ อัดหาเรื่องราวสวยๆเรื่องราวที่มันส่งพลังในแง่บวกแล้วกันครับหรือเรื่องราวที่แบบ เราอาจจะหลงลืมไปแล้ว Did you know อะไรพวกนี้นะครับเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับที่ เข้ามาติดตามทั้งคนที่ติดตามอยู่ก่อนแล้วหรือคนที่เข้ามาใหม่นะฮะขอบคุณมากๆครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของ WDKR ครับว้าว มีสัปดาห์ที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมได้ 2-1 ซึ่งมันก็ดราม่าซ้อนดราม่าอีกทีหนึ่งนะฮะเจสซี่ลินการ์ดยิงให้ทีมขึ้นนำในช่วงท้ายแล้วก็เวสต์แฮมดันไม่ได้จุดโทษครับ ลุคชอไปทำแฮนด์บอลนะฮะก็ ไม่สามารถจะไปเรียกร้องอะไรได้ครับเพราะมันชัดเจนเหลือเกิน แล้วเวสต์แฮมครับของดิมอยเนี่ย เปลี่ยนตัวเอามาโนเบิลลงมาครับ ลงมาแล้วก็ เพื่อหวังว่าจะยิงจุดโทษเนี่ยแหละนะครับเพราะมาโนเบิลเนี่ยชัวร์เหลือเกินนะฮะชัวร์มาก ปรากฏว่าเดเคอาเซฟได้ครับ โอ้โหกลายเป็นพระเอกกลายเป็นคนขโมยซีนไปเลยครับ แล้วกลายเป็นฮีโร่ของทีมไปเลย นี่คือการเซฟจุดโทษในพรีเมียร์ลีกครั้งแรกของเขา นับตั้งแต่ปี 2014 นะครับ7 ปีที่แล้วครับ เกมนั้นก็เซฟลูกยิงของเลตันเบน ในเกมเจอเอเวอร์ตันนะครับซึ่งคนทำฟาวก็ลุคชอนี่แหละครับ <laughs> แต่ประเด็นเรื่องราววันนี้เนี่ย พอมันพูดถึง DKR นะครับ มันก็แวบขึ้นมาครับในเรื่องเรื่องนึงที่มันดังเหลือเกินครับ คือการย้ายทีมของเขาครับ เขาเรียกว่าการเกือบได้ย้ายทีมดีกว่า การเกือบได้ย้ายทีมจากแมนยูไนเต็ดไปสู่เรอัลมาดริด เพียงแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์พลิกผันในวันสุดท้ายหรือในวินาทีสุดท้ายด้วยซ้ำไป เดี๋ยวเรามาเล่าย้อนกันหน่อยนะครับว่า วันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างและทำไมเดเคอาถึงไม่ได้ย้ายไปเรอัลมาดริดนะครับ 11:39 น.ครับ สัญญาฉบับร่างจากมาดริดส่งมาที่แมนยูไนเต็ด แต่ว่า กว่าที่สัญญาฉบับร่างจะได้รับการ ตรวจตาหรือการเซ็นมีตราประทับต่างๆแล้วส่งกลับไปที่มาดริดอีกครั้งเนี่ย มันกลับไปอีกครั้งนึงคือตอน 3:32 น.ครับ มาดริดบอกว่าเนี่ยมันใช้เวลานี้ไป8 ชั่วโมงแล้ว ผมเริ่มแบบนี้ครับ เดเคอาเนี่ยคือหนึ่งในมรดกตกทอดมาจากยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับ ป๋าเนี่ยดึงเข้ามาแล้วก็รู้เลยครับว่านี่คือนายทวารระดับโลกคนต่อไปเขาจะวางให้เป็น หมายเลขหนึ่งของโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย ยาวๆเลยครับ นับตั้งแต่หมดยุคของ สมัยก่อนก็ปีเตอร์ชไมเคิลนะครับฟาเบียงบาเตสเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์หรือใครก็ตามแต่นะครับเท่าที่นึกออกนะฮะแต่ป๋าก็บอกว่า เดเคอานี่แหละเป็นหนึ่งในนายทวารดาวรุ่งที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกแล้วเขาจะกลายเป็นกำลังสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งมันก็เป็นประมาณนั้นครับเพียงแต่ว่าจุดพลิกผันคือ เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอำลาทีมไปในปี 2013 แล้วเดเคอาก็ต้อง เดินหน้าลุยต่อ แต่เขาก็สร้างผลงานดีขึ้นเรื่อยๆนะครับจากยุคแรกเนี่ย เข้ามาปีช่วงแรกเนี่ย มีอาการเหวอให้เห็นบ้าง รูปร่างผอมบางที่ เจอแรงเสียดทานแรงปะทะต่างๆ กระเด้งกระดอนเป็นลูกขนุนการตัดสินใจออกมาตัดบอลที่มันดูไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ แต่พอเติบใหญ่ขึ้นมาครับเราก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าเดเคอาเป็นหนึ่งในทวารที่ดีที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีก นะครับ แต่ปีที่มันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ คือซัมเมอร์ 2015 ครับ ซึ่งในช่วงตรงนั้นเนี่ย ความขัดแย้งในมุมมองในการเล่นฟุตบอลเนี่ย เขามีปัญหากับทางหลุยส์ฟานเกาครับ หมายว่าตัวของ เดเคอา นะครับ มีปัญหากับหลุยส์ฟานเกา ซึ่งด้วยตรงนี้เนี่ยเอริกสตีลครับโค้ชผู้รักษาประตูของแมนยูไนเต็ดเนี่ยเปิดเผยเองเลย เคยให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่า ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ สโมสรเรื่องของเพื่อนร่วมทีมเรื่องของวิธีการเล่นหรืออะไรเลยครับ มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง ฟานกาลกับ เดเคอา ที่ดูเหมือนว่าไม่ค่อยได้รับความไว้วางใจกันเท่าไหร่ เปิดฤดูกาลมาครับ ฟานกาล drop เดเคอา เลยครับ2เกม นะฮะแล้วก็เริ่มเห็นอนาคตครับซึ่งเดเคอาไม่พึงพอใจแน่ๆครับเขาเลยพยายามจะ ผลักดันให้เกิดดีลนี้ขึ้นให้ได้ แล้วเรอัลมาดริดก็เข้ามาครับ แต่มันเข้ามาแบบว่า เป็นกระแสครับเป็นแบบ สื่อสเปนว่าอย่างนั้นสื่ออังกฤษว่าอย่างนั้นตามปกติธรรมดา ของตลาดซื้อขายนักเตะ จนกระทั่งมาถึงช่วงวันสุดท้ายครับ ทาง เรอัลมาดริดเนี่ย นะฮะ ได้รับคำยืนยันมาคือช่วงท้ายเนี่ยกล่าวว่าจะเอาจริงละ แต่แมนยูไนเต็ดบอกว่าจะเจรจาก็ต่อเมื่อถึงวันจันทร์เท่านั้น ซึ่งวันจันทร์เนี่ยคือวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะในปีนั้นนะฮะในซัมเมอร์ 2015 คือแปลว่าอาจจะอยากคุยตั้งแต่วันพฤหัสหรือวันศุกร์อะไรประมาณนี้ครับ แล้วมันดันติดเสาร์อาทิตย์แมนยูไนเต็ดก็พยายามยื้อแหละนะฮะพอนึกออก พยายามยื้อครับว่าเฮ้ยขอคุยวันจันทร์ทีเดียว วันสุดท้ายเลยทีเดียว มาดริดก็รอครับรอ แต่การเจรจา ลุล่วงรวดเร็วมากครับเขาใช้คำนี้นะฮะ แล้วคราวนี้มันก็ต้องส่งเอกสารครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยมันต้องใช้เครื่อง แฟกซ์นะฮะส่งเอกสารมานะครับ ทางมาดริดเนี่ยส่งสัญญาครับ สัญญาฉบับร่างเนี่ยนะฮะส่งมาที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ จากการเปิดเผยของ Daily Mail ครับเขาวางเป็นไทม์ไลน์เลยนะฮะ 11:39 น.นะครับลองนึกภาพตามนะครับ 11:39 น.ในวันสุดท้ายก่อนปิดตลาดครับซึ่งเส้นตายคือ 4 ทุ่มคือ 22 นาฬิกาตรงตามเวลาท้องถิ่นนะครับ 11:39 น.ครับ สัญญาฉบับร่างจากมาดริดส่งมาที่แมนยูไนเต็ดหลังจากที่เจรจาเรื่องรายละเอียดทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า กว่าที่สัญญาฉบับร่างจะได้รับการ ตรวจตาหรือการเซ็นมีตราประทับต่างๆแล้วส่งกลับไปที่มาดริดอีกครั้งเนี่ย มันกลับไปอีกครั้งนึงคือตอน 3:32 น.ครับ มาดริดบอกว่าเนี่ยมันใช้เวลานี้ไป8ชั่วโมงแล้ว ส่งมา 11.39 ใช่ไหมฮะส่งกลับไป 21.32 คุณเหลือเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับในการเร่งทำรายละเอียดเรื่องเอกสารต่างๆมันลุล่วง เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ดีลที่มันจะเสร็จสมบูรณ์ได้ นะฮะ ต้องลงทะเบียนให้ทันก่อนปิดตลาด ก็คือต้องส่ง ชื่อเนี่ยนะฮะของนักเตะใหม่เนี่ยเข้าสู่ระบบครับของ FIFA เขาเรียกว่า Transfer Matching System ครับคือเป็นการอัปเดตชื่อนักเตะใหม่ครับให้ทันเข้าสู่ในระบบของ FIFA ก่อนตลาดปิดก็คือ 4 ทุ่มตรง 22 นาฬิกา ตรงนั้นน่ะมัน 3 ทุ่ม 32 นาทีแล้วเอายังไงต่อเพียงแต่ว่าการเจรจาที่มันเพิ่มเติมก็คือมันต้องมีการพ่วงดีลครับ เกลอน นาวาสต้องย้ายมาอยู่ที่แมนยูไนเต็ดด้วย ถึงจะเป็นอันลุล่วง ซึ่งคราวนี้เป็นหน้าที่ของแมนยูไนเต็ดต้อง คุยกับเอเย่นของเกลอน นาวาสละนะครับแล้วมันก็กินเวลาไปอีกครับ จนกระทั่งเสร็จสิ้นนะฮะ 3 ทุ่ม 53 นาทีครับ 21.53 ครับ ตรงนั้นเนี่ยดีลได้ละ เอเจนต์ของเกลอน นาวาส จะตกลงกับแมนยูเรียบร้อย ส่วนเรื่องของ DKR เนี่ยเตรียมย้ายมามาดริดเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเพียง เอกสารขั้นตอนการยืนยันจากแมนยูไนเต็ดส่งมาที่เรอัลมาดริดให้ทัน 4 ทุ่มครับ ถ้าว่าคุณเหลือเวลาอยู่ประมาณ7นาที ซึ่งมาดริดก็คิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ปรากฏว่า ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ปรากฏว่าเอกสารยืนยันจากยูไนเต็ดเนี่ยที่ส่งกลับมาถึงเรอัลมาดริดเพื่อ complete ทุกอย่างนะครับ มันมาถึงที่สโมสรมาดริดเนี่ย 4 ทุ่ม 2 นาทีครับ เกินเวลาไป2นาที ซึ่งในคำแถลงการ ของเรอัลมาดริดก็คือบอกเลยครับว่า คือประมาณว่าโยนความผิดให้กับแมนยูไนเต็ดครับว่าทำไมส่งเอกสารมาช้า มันเลยทำให้ไม่สามารถ ทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้จริงนะครับ คราวนี้สื่อก็เอาไปเล่นกันต่อครับมันเป็นเพราะว่าเครื่องส่งแฟกซ์เนี่ยแหละครับที่มันส่งมาแล้วมันมาไม่ทันเวลาหรือเครื่องส่งแฟกซ์มันอาจจะมีปัญหาหรืออะไรก็ตามแต่เรื่องของสัญญาณหรืออะไรก็ตามแต่ กลายเป็นว่าเอามา ถูกผูกปมแล้วเอามาพูดถึงในเชิงที่แบบ เรื่อง ตลกร้ายไปซะอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้ามองในมุมของแมนยูไนเต็ดนะครับ เขาก็มีแถลงการออกมาเหมือนกันว่า ยืนยันครับว่าการส่งเอกสารจากยูไนเต็ดไปถึงมาดริดเนี่ยอยู่ในขอบข่ายเวลาแน่นอนเพราะได้รับ การ confirm มาจากทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษแล้วเพราะว่าก่อนที่จะส่งเนี่ย FA ต้องตรวจตราก่อน และ FA ก็โอเคทุกอย่างยืนยันว่าส่ง ก่อนถึง 4 ทุ่มแน่นอน แต่กว่าแฟกซ์มันจะไปโผล่เนี่ย ที่มาดริดอ้างไว้คือ 4 ทุ่ม 2 นาทีอันนั้นเขาไม่รู้แล้ว ทางออกที่ยังไงครับ แมนยูไนเต็ดก็เลย ร้องขอไปทาง FA ว่าเฮ้ยช่วยเป็นเขาเรียกว่าอะไร ถ้าพูดกันภาษาบ้านๆนะครับ ทางแมนยูก็บอกว่า FA ช่วยเป็นพยานให้หน่อยว่าเราทำถูกต้องนะ ทำตามขั้นตอนนะ แล้วค่อยไป อุทธรณ์ ต่อทางฟีฟ่า ว่าเราส่งถูกต้องตามเวลานะอยู่ในขอบเขตตรงนี้นะแต่ว่าเอกสารมันไปถึงเนี่ย มันเลยไป2 นาทีเพราะฉะนั้น อุทธรณ์หน่อยได้ไหมอารมณ์อร่วยหน่อยได้ไหมหรือประนีประนอมหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนั้น แต่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดครับที่น่าสนใจคือ ไม่จะแถลงการมาปึ้ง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 แต่จบด้วยคำว่า พอถึงขั้นตอนที่จะไป ร้องขอต่อทางฟีฟ่า เพื่อให้อารมณ์อร่วยหรือหาทางออกกันนะครับว่าเฮ้ยมันจะทำกันยังไงบ้าง ยูไนเต็ดบอกว่ามาดริดไม่เอาครับ เรอัลมาดริดไม่เอาด้วย บอกไม่เอาไม่คุยกับฟีฟ่า เรื่องมันก็เลยจบตรงนั้นเลยครับ ยูไนเต็ดก็เลยบอกว่าโอเคงั้นก็ไม่เป็นไร แถลงการก็เลยทิ้งท้ายเลยครับว่า สุดท้ายนี้เรามีความยินดีที่จะบอกว่าเดวิด เดเคอาครับนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรของเราจะอยู่กับทีมต่อไป จบ <laughs> คือประมวลเนี่ยนะครับคือ ง่ายๆคือ ทางเขาเรียกว่าอะไรนะมันต้องมีฝั่งไหนที่ พูดความจริงหรือพูดโกหกหรืออาจจะ พูดความจริงแบบมันไม่หมดอ่ะ เพราะแมนยูไนเต็ดก็บอกว่าผมส่งทันครับ ก่อน 4 ทุ่มแน่นอน นะฮะแต่มาดริดบอกเอ้าก็มันมาถึง 4 ทุ่ม 2 นาทีอ่ะ จะให้ผมจะยังไงอ่ะ ใช่ไหมฮะยูไนเต็ดก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นไปคุยกับฟีฟ่าไหมเพื่อจะได้หาทางออกกันมาดริดบอกไม่เอาไม่คุย จบกันดื้อๆแบบนี้เลย แต่ก็นั่นแหละครับไม่ว่าอะไร ความจริงมันจะเป็นแบบไหนนะครับ แต่เรื่องของคำว่า แฟกเสียส่งแฟกไม่ทันสัญญาณแฟกล่มหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็เลยถูกพูดถึงมาอยู่ยาวนานจนถึงทุกวันนี้นะครับจบจนปัจจุบัน ส่วนหลังจากนั้นเดเคอาก็ยังเป็นนายทวารของทัพปีศาจแดงจนถึงทุกวันนี้ครับได้แชมป์เอฟเอคัพได้แชมป์ยูโรปาลีกครับอะไรก็ว่ากันไป ส่วนมาดริดนั้น เปลี่ยนยุคเลยครับ ซีดานเข้ามาแล้วเกลอนาวาสที่ตอนแรกจะต้องย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะ กลายเป็นหนึ่งใน key man สำคัญครับที่ พาชุดของซีดานในยุคแรกนะฮะคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก3สมัยติดต่อกัน ก็เริ่มจากตั้งแต่วันนั้นแหละนะครับ กลับมาย้อนดูก็ สนุกดีเหมือนกันครับไล่เลียงดูสนุกสนานดี อ่ะ แฟนผีคิดเห็นยังไงบ้างนะครับหรือ ดีลแปลกๆที่คุณนึกถึงนะครับในเรื่องของตลาดซื้อขายเนี่ย มีใครกันบ้างลงส่งเข้ามาหน่อย ลองส่งเข้ามาลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับและเดี๋ยวจะตามกดหัวใจให้ทุกคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยนะครับขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพยายามหาเรื่องเล่าสนุกๆแบบนี้ครับเอามาเล่าสู่กันฟังเหมือนเช่นเคยครับกับยักษ์อยากเล่านะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ